สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติเลยเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่จะตัดสินนะครับผมชะตาของโลกใบนี้ได้เลยสงครามโลกครั้งที่ 3 ที่เป็นสงครามนิวเคลียร์เนี่ยอยู่ห่างเพียงแค่ปุ่มปุ่มเดียวเท่านั้นและผู้ที่เป็นคนตัดสินชะตาของโลกเนี่ยนะครับผมคือชายคนนี้เลยนะครับนายวาซิลีอาคีพอฟรองกัปตันเรือดำน้ำ B-59 ของโซเวียตผู้ที่เป็นฮีโร่ที่เรียกได้ว่ากอบกู้โลกทั้งใบไว้ได้เลยเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับผมทำไมผมถึงบอกว่าชายคนนี้เนี่ยถึงเป็นฮีโร่ที่กู้โลกไว้ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับผมเรามาทำความรู้จักกับเหตุการณ์นี้กันเลยดีกว่านะครับเรื่องราวของเราเนี่ยต้องย้อนไปนะครับผมในวันที่ 27 เดือนตุลาคมปี 1962 ในยุคนั้นเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นยุคที่โลกเนี่ยกำลังวุ่นอยู่กับสงครามเย็นระหว่างรัสเซียหรือโซเวียตในขณะนั้นนะครับผมกับสหรัฐอเมริกาและกลุ่มประเทศนาโตซึ่งในช่วงสงครามเย็นเนี่ยนะครับผมมันก็ได้เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายเลยหนึ่งในเหตุการณ์ที่เพิ่มความตึงเครียดของสงครามครั้งนี้เนี่ยนะครับมากที่สุดแล้วเนี่ยมันคือเหตุการณ์ Cuban Missile Crisis หรือว่าวิกฤตการณ์ missile คิวบานั่นเองเหตุการณ์นี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้ recap อย่างสั้นที่สุดเนี่ยนะครับมันคือเหตุการณ์ที่ทางโซเวียตเนี่ยนะครับผมได้นำอาวุธนิวเคลียร์ที่เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปเนี่ยมาติดตั้งนะครับผมที่คิวบาซึ่งคิวบาเนี่ยใกล้กับอะไรอยู่ติดกับแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐอเมริกาอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่สิบกิโลเท่านั้นเองเรียกได้ว่านะครับผมเป็นภัยคุกคามต่อแผ่นดินสหรัฐที่เป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่เนี่ยครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของชาวอเมริกันเลยก็ได้เกิดนะครับผมการปิดล้อมเกาะคิวบาขึ้นได้เกิดยุทธการทางทหารที่สร้างความตึงเครียดให้กับสถานการณ์เนี่ยมากขึ้นเข้าไปอีกซึ่งเหตุการณ์ Cuban Missile Crisis เนี่ยนะครับผมก็ได้กินเวลาไปทั้งหมด 12 วันเลยทีเดียวซึ่ง 12 วันนี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น moment ที่ตึงเครียดที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์แล้วโซเวียตและอเมริกาเนี่ยนะครับผมเตรียมที่จะกดนิวเคลียร์ข้ามทวีปใส่กันแล้วนะครับซึ่งในวันก่อนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก่อนจะจบเหตุการณ์ Cuban Missile Crisis เนี่ยมันคือวันที่ 27 เดือนตุลาคมปี 1962 เนี่ยแหละตอนนั้นเนี่ยนะครับผมเรือดำน้ำของฝั่งโซเวียตลำนึงเนี่ยที่เป็นเรือดำน้ำนะครับผมชั้น Foxtrot นะครับเป็นเรือดำน้ำที่มีอาวุธตอร์ปิโดนิวเคลียร์นะครับติดตั้งอยู่ด้วยรหัสของมันเนี่ยคือเรือดำน้ำ B59 ได้ทำการลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นซึ่งก็เรียกได้ว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นน่านน้ำสากลนะครับผมยังไม่ได้เข้าสู่เขตน่านน้ำของสหรัฐอเมริกาแต่ทางฝั่งของกองเรืออเมริกาเนี่ยนะครับผมก็ได้ตรวจจับเจอเรือดำน้ำลำนี้นะครับผมแล้วก็ได้ทำการพยายามที่จะวิทยุนะครับผมติดต่อกับเรือดำน้ำ B59 แต่ว่านะครับเรือดำน้ำลำนี้เนี่ยนะครับผมดำอยู่ในความลึกที่มากเกินไปทำให้การติดต่อระหว่างกองเรือของสหรัฐอเมริกาและเรือดำน้ำลำนี้เนี่ยเป็นอุปสรรคนะครับผมอย่าว่าแต่การติดต่อกับกองเรือสหรัฐเลย แค่จะติดต่อกับทางมอสโกเนี่ยนะครับผมเรือดำน้ำลำนี้เนี่ยยังไม่สามารถทำได้เลยด้วยซ้ำด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับผมทางกองเรือของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจึงได้ทำการนะครับผมปล่อยอาวุธ Signaling Depth Charge หรือว่า Depth Charge ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้สัญญาณเท่านั้น ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้โจมตีแต่อย่างใด เพื่อที่จะทำให้เรือดำน้ำ B-59 ลำนี้เนี่ยนะครับผมทำการขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วก็ระบุตัวตนกับกองเรือสหรัฐได้ ซึ่งก็ตัดเหตุการณ์มานะครับผมในเรือ B-59 ตอนนั้นเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าสถานการณ์นะครับผมสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันแย่ไปหมด เพราะอะไรกัน เพราะว่านะครับเรือดำน้ำลำนี้เนี่ยด้วยความที่ดำน้ำลึกนะครับผมเพื่อที่จะหลบการตรวจจับของเรือสหรัฐเนี่ยมาหลายวันแล้ว พวกเขาเนี่ยไม่ได้ติดต่อกับมอสโกเนี่ยมาเป็นเวลานาน บวกกับแบตเตอรี่เนี่ยนะครับผมแบตเตอรี่ของเรือดำน้ำเนี่ยมันก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย นั่นเนี่ยนะครับผมทำให้เครื่องปรับอากาศเครื่องทำความเย็นที่อยู่ในเรือดำน้ำเนี่ยมันเสียนะครับทำให้อากาศข้างในเนี่ยร้อนอบอ้าวเป็นอย่างมากเลยทุกคนเนี่ยเต็มไปด้วยความเครียดที่เกิดขึ้นมาสะสมทุกวันทุกวัน แล้วเมื่อถูกสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับผมปล่อย Signaling Depth Charge ใส่เนี่ยพวกเขาก็รับรู้ได้ถึงแรงระเบิดและคิดว่าทางอเมริกาเนี่ยเปิดฉากโจมตีเรือของพวกเขาแล้ว แล้วด้วยความที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้ติดต่อกับโลกภายนอกมาเป็นเวลาหลายวันเนี่ยนะครับเขาก็คิดกันแล้วว่าเฮ้ยสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยมันอาจเริ่มต้นขึ้นแล้วก็ได้ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการโจมตีของทางอเมริกาเกิดขึ้นเลย ครั้งนี้อเมริกาทิ้ง depth charge ใส่เราแล้วเนี่ยแสดงว่าสงครามต้องเกิดขึ้นแล้วแน่นอน นั่นเนี่ยทำให้เหตุการณ์ข้างในเรือดำน้ำเนี่ยนะครับผมตึงเครียดจนถึงขีดสุด ได้มีการเถียงกันนะครับผมระหว่างนายทหารว่าเราจะเอายังไงต่อดี เราจะโจมตีมันกลับไหมเราจะใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยตอบโต้ดีหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดการโจมตีแบบนี้เนี่ยนะครับผมมาตรการจริงๆแล้วเนี่ยมันคือต้องติดต่อกับทางมอสโกนะครับผมว่าจะเอายังไง แต่นี่พวกเขาก็ขาดการติดต่อจากกองทัพจากรัฐบาล การตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยนะครับผมจึงเกิดขึ้นในหมู่นายทหารภายในเรือดำน้ำลำนั้นเท่านั้นเลยนะครับซึ่งเรียกได้ว่ามันจะมีอยู่แค่ 3 คนเท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจ เรื่องการตอบโต้กลับด้วยอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งใน 3 นายนั้นเนี่ยนะครับมีใครบ้าง 1นะครับกัปตันวาเลนติน ซาวิสกี้ ผู้บัญชาการเรือดำน้ำ B-59 คอมมิสซาไอแวน เซโมโนวิช เจ้าหน้าที่การเมืองจากพรรคคอมมิวนิสต์ และนายวาซิลี อาคีพอฟ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่ง 2 อย่างนะครับผมนั่นก็คือ Executive Officer หรือรองกัปตันของเรือดำน้ำลำนั้น แต่อีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยเป็นตำแหน่งที่สำคัญกว่านั่นก็คือตำแหน่งเสนาธิการของกองเรือ หรือว่า Chief of Staff of the Flotilla นะครับ การจะใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยทั้ง 3 คนนี้เนี่ยนะครับต้องมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าอนุมัติให้ทำการโจมตีได้ ซึ่งก็เรียกได้ว่ากัปตันซาวิสกี้ผู้ที่เป็นผู้บัญชาการเรือดำน้ำลำนี้ และคอมมิสซาไอแวนเนี่ยนะครับผมก็มีความเห็นเหมือนกันว่าเราเนี่ยควรจะโจมตีพวกอเมริกันกลับนะมันเริ่มยิงเราแล้วเห็นไหมเนี่ยใช้อาวุธนิวเคลียร์ไปเลยแต่รองกัปตันวาซิลีอาคิพอฟเนี่ยนะครับผมเขาเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเราไม่ควรจะรีบโจมตีนะเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้รับการติดต่อจากมอสโกเลยถ้าเกิดจริงๆแล้วสงครามมันยังไม่ได้เริ่มล่ะและเราโจมตีไปแล้วเนี่ยการเริ่มใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตีกันเนี่ยมันเป็นการยกระดับเหตุการณ์เลยนะซึ่งแน่นอนว่าทางอเมริกาก็ต้องโจมตีกลับด้วยอาวุธนิวเคลียร์เหมือนกันจึงเกิดการถกเถียงขึ้นอยู่สักพักใหญ่เลยแต่อย่างที่เราได้บอกไปว่าตอนนั้นเนี่ยสภาพของเรือดำน้ำลำนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็แย่มากๆอยู่แล้วแบตเตอรี่เนี่ยใกล้หมดออกซิเจนก็ใกล้หมดนะครับผมข้างในเนี่ยเต็มไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้พวกเขาเนี่ยเกิดความเครียดซึ่งพอตกลงกันไม่ได้และนายวาซิลีเนี่ยไม่ยอมนะครับที่จะอนุมัติในการยิงนิวเคลียร์ทำให้เรือดำน้ำลำนั้นเนี่ยไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องลอยขึ้นสู่ผิวน้ำเท่านั้นซึ่งพอลอยขึ้นมาเนี่ยนะครับผมทางอเมริกันก็ไม่ได้โจมตีต่อนะแล้วก็บอกให้เรือดำน้ำลำนี้เนี่ยนะครับผมกลับโซเวียตไปซะกลับรัสเซียไปซึ่งพวกเขาก็ทำตามนะครับผมไม่ได้มีการกระทบกระทั่งเกิดขึ้นซึ่งพอมาถึงรัสเซียแล้วเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วคนในเรือดำน้ำเนี่ยโดนอะไรบ้างหรือเปล่าลูกเรือหลายคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยนะครับผมมีจำนวนไม่น้อยเลยโดนต่อว่านะครับผมที่ยอมพวกอเมริกันมันทำให้มันเสียศักดิ์ศรีนะครับผมโอ้โหถ้าเกิดโดนโจมตีเนี่ยทำไมไม่โจมตีกลับล่ะหรือไม่ก็ถ้าไม่โจมตีมันกลับเนี่ยก็ยอมจมไปซะพร้อมกับเรือเลยกลับมาก็เสียเกียรติเปล่าๆแต่ก็มีหลายคนเนี่ยนะครับผมที่เห็นด้วยกับการกระทำของวาซิลีเหมือนกันว่าเขาเนี่ยนะครับผมทำถูกแล้วที่ใจเย็นแล้วก็รอการติดต่อจากมอสโกในขณะที่กัปตันกับคอมมิสซาบนเรือเนี่ยนะครับผมเสียสติไปแล้วจะโจมตีอย่างเดียวเลยซึ่งในภายหลังเนี่ยนะครับผมรัฐบาลสหรัฐก็ได้มาบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับผมไม่ได้เป็นเพียงแค่เหตุการณ์ที่อันตรายที่สุดในช่วงสงครามเย็นแล้วแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติเลยลองคิดว่าถ้านายวาซิลีเนี่ยดันเห็นด้วยนะครับผมกับการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเพียงแค่คนคนเดียวเปลี่ยนความคิดเพียงแค่คนคนเดียวเนี่ยกดปุ่มเนี่ยนะครับทั้งโลกเนี่ยอาจจะเข้าสู่สงครามนิวเคลียร์และประวัติศาสตร์เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปตอนนี้เนี่ยเราอาจจะอยู่ในโลกที่มันลำบากกว่านี้เนี่ยนะครับผมหลายสิบหลายร้อยเท่าเราอาจจะอยู่ในสภาวะอดอยากเราอาจจะอยู่ในสภาวะที่เศรษฐกิจโลกพังหรือแย่สุดเนี่ยเราอาจจะสูญพันธุ์กันไปเลยก็ได้นะครับผมจากเหตุการณ์สงครามนิวเคลียร์ระดับโลกและทำให้เกิด nuclear winter ทั่วโลกเนี่ยโอ้โหแค่คิดก็น่ากลัวมากๆแล้วเรียกได้ว่าชะตากรรมของมนุษย์เนี่ยเฉียดฉิวมากๆเลยที่จะสูญพันธุ์นะครับทุกคนก็นี่แหละครับเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เราเอามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนไปเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ